ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Ride Review วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปในหนึ่งในการพัฒนาทางการทหารที่น่าประหลาดใจและทรงพลังที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือการเปิดตัวขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ของประเทศไทยลบ สองพัน รูปีขีปนาวุธรุ่นนี้ได้ดึงดูดความสนใจของนักวิเคราะห์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศ และมหาอำนาจในภูมิภาคเนื่องจากถือเป็นการก้าวกระโดดด้านศักยภาพที่หลายคนไม่คิดว่าประเทศไทยจะสามารถพัฒนาได้ในเวลานี้ลบ สองพัน รูปีซึ่งมีพิสัยทำการไกลถึง สองพัน กิโลเมตรทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่พื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่แตกต่างออกไปทันที และก่อให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับสมรรถนะ ราคาความสมดุลในภูมิภาคและความหมายของมันต่อบทบาทของประเทศไทยในด้านความมั่นคงของเอเชีย เมื่อคุณมองไปที่ลบ สองพัน รูปีเป็นครั้งแรกการออกแบบภายนอกค่อนข้างคุ้นตาเพราะมีลักษณะคล้ายขีปนาวุธพิสัยกลางที่เราเคยเห็นจากประเทศอื่น ตัวจรวดถูกทาสีเขียวเข้มพร้อมลายแถบธงชาติไทยพาดรอบลำ เป็นการสื่อสารทางด้านเทคนิคและสัญลักษณ์ไปพร้อมกัน ประเทศไทยกำลังโชว์ให้เห็นไม่ใช่แค่อาวุธ แต่ยังเป็นโครงการระดับชาติที่มุ่งยืนยันอธิปไตยทางเทคโนโลยี พลังการยับยั้งและอิทธิพลในภูมิภาคขีปนาวุธถูกติดตั้งบนรถลำเลียงติดสายพานสีเขียวขนาดใหญ่แสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวการเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและการประจำการในสนามรบแต่คำถามหลักคือเรื่องสมรรถนะและต้นทุน เพราะอาวุธที่มีคุณลักษณะเช่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของศักดิ์ศรีทางทหาร แต่เป็นเรื่องของคุณค่าที่แท้จริงในการใช้งาน สมรรถนะของลบ สองพัน รูปีตามที่มีการกล่าวอ้างนั้นน่าทึ่งมาก พิสัยยิง สองพัน กิโลเมตรทำให้ไทยสามารถฉายพลังไปได้ไกลกว่าพรมแดนของตัวเองมาก เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นระยะนี้ครอบคลุมเกือบทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลามไปจนถึงบางส่วนของอินเดียจีนและแม้กระทั่งทางตอนเหนือของออสเตรเลีย พิสัยเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่ประเทศส่วนใหญ่ในภูมิภาคมี และในความเป็นจริงแล้วมีเพียงไม่กี่ประเทศในเอเชียที่มีระบบที่ใช้งานได้จริงในระดับนี้ ซึ่งหมายความว่าหากลบ สองพัน รูปีทำได้ตามสเปคจริงประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีศักยภาพการโจมตีระยะไกลอย่างแท้จริง ความสามารถในการบรรทุกหัวรบเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ แม้ข้อมูลอย่างเป็นทางการจะยังมีจำกัดแต่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าลบ สองพัน รูปีอาจบรรทุกได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม ซึ่งเปิดโอกาสสำหรับการติดตั้งหัวรบหลายประเภท ตั้งแต่ระเบิดแรงสูงแบบทั่วไปไปจนถึงการพัฒนาที่ก้าวหน้ากว่านั้น หากแม้ประเทศไทยจะเลือกใช้งานเฉพาะหัวรบแบบทั่วไป ขีปนาวุธที่มีพิสัยและความสามารถบรรทุกเช่นนี้ก็ยังสามารถเป็นเครื่องมือยับยั้งที่ทรงพลัง สามารถโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ฐานทัพหรือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในภูมิภาคได้สำหรับประเทศไทยที่เคยพึ่งพาเครื่องบินและระบบนำเข้าเป็นหลักลบ สองพัน รูปีถือเป็นก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ คำถามที่ตามมาอีกอย่างคือความแม่นยำเพราะพิสัยไกลเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้อาวุธมีประสิทธิภาพ หากไม่มีความแม่นยำการยิงระยะไกลอาจเป็นเพียงการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์มากกว่าการใช้งานจริง รายงานเบื้องต้นชี้ว่าลบ สองพัน รูปีอาจใช้เทคโนโลยีการนำวิถีที่ผสมผสานระบบดาวเทียมและระบบเฉื่อย หากสามารถบรรลุค่าความคลาดเคลื่อนวงกลมเฉลี่ยที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร จะทำให้ลบ สองพัน รูปีไม่ใช่แค่อาวุธเชิงจิตวิทยาแต่เป็นเครื่องมือที่แม่นยำและทรงพลัง ความแม่นยำเป็นสิ่งที่มีค่าและซับซ้อนในการพัฒนา แต่ก็เป็นปัจจัยที่แยกขีปนาวุธที่ใช้โชว์ออกจากขีปนาวุธที่ใช้จริงในการรบ ความท้าทายของไทยคือการพิสูจน์ว่าขีปนาวุธนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อโชว์ แต่สามารถใช้งานได้อย่างเชื่อถือได้ในสภาวะจริง อีกประเด็นที่ผู้คนสงสัยคือเรื่องราคา เพราะการพัฒนาและจัดหาขีปนาวุธพิสัยไกลไม่ใช่เรื่องถูก โครงการพัฒนาระดับนี้ในระดับโลกใช้เงินลงทุนมหาศาลนับพันล้านดอลลาร์ต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปี โดยเฉพาะหากเป็นการพัฒนาภายในประเทศ สำหรับประเทศไทยลบ สองพัน รูปีมีข่าวลือว่าพัฒนาด้วยการลงทุนภายในประเทศผสมกับความร่วมมือด้านเทคโนโลยีจากภายนอก แม้รัฐบาลจะไม่เคยยืนยันเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ หากเราจะลองประเมินราคาต่อหนึ่งระบบอาจอยู่ที่ ห้าถึงสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตการถ่ายทอดเทคโนโลยีและต้นทุนการซ่อมบำรุงสำหรับประเทศไทย ซึ่งต้องบริหารงบประมาณด้านกลาโหมควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ การตัดสินใจเปิดตัวลบ สองพัน รูปีจึงเป็นการแสดงเจตจำนงอย่างจริงจังที่จะลงทุนในเทคโนโลยีทางทหารเพื่อคงความแข็งแกร่งในภูมิภาค นอกจากราคาระบบแล้วยังมีต้นทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชาการและควบคุม ศูนย์ซ่อมบำรุงที่เก็บรักษาที่ปลอดภัยและการฝึกกำลังพลซึ่งมักมีต้นทุนสูงกว่าตัวขีปนาวุธเอง หากประเทศไทยตั้งใจจะประจำการลบ สองพัน รูปีในจำนวนที่มากเราอาจกำลังมองไปที่โครงการที่ใช้เงินนับร้อยล้านดอลลาร์ในอีกสิบปีข้างหน้า นักวิจารณ์บางคนอาจตั้งคำถามว่านี่คือการใช้เงินงบประมาณอย่างเหมาะสมหรือไม่ แต่ฝ่ายสนับสนุนให้เหตุผลว่าคุณค่าด้านการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ของมันคุ้มค่ากับภาระทางการเงิน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงที่ไม่แน่นอนในภูมิภาค